ภายในคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการสอนเติมเว็บ Bew PaKorn SHOP นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการซื้อ Robux ซื้อแมวตัน หรือว่าซื้อรหัสต่างๆ ซื้อตัวละครต่างๆนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับก่อนที่ทุกคนจะซื้ออะไรได้นั้นนะครับก็ต้องมีการสมัครสมาชิกก่อนนะครับซึ่งก็ไปได้สองช่องทางนะครับผมนั่นก็คือนี่หรือว่านี่นั่นเองนะครับซึ่งผมเดี๋ยวกดตรงนี้ละกันนะครับมันใหญ่ดีนะฮะนี่เลยหลังจากนั้นนะครับเราก็กรอกข้อมูลของเราไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้งานนะครับหรือว่าอีเมลหรือว่ารหัสผ่านนะครับอันนี้คือผมสร้างขึ้นมาเล่นๆนะครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ของจริงนะครับเพื่อเวลาที่มีปัญหาอยากจะเปลี่ยนรหัสอะไรต่างๆนะครับผมเวลาเราเชื่อมอีเมลไว้เนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนรหัสได้นะครับหรือว่าลืมรหัสผ่านอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับทุกคนเวลาเราเชื่อมอีเมลถูกต้องนะแล้วก็รหัสผ่านนะครับควรจะเลือกรหัสผ่านที่เราจำได้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะพอพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับเราก็กดสมัครสมาชิกกันเลยนะครับทุกคนพอเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผมเข้าสู่ระบบนะฮะเราก็ใส่รหัสที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับผมในการเข้าสู่ระบบแล้วก็เข้าสู่ระบบกันเลยนี่พอเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ทั้งหมดศูนย์บาทนั่นเองนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะซื้ออะไรนะครับซึ่งบริการของร้าน Bew PaKorn SHOP เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเติม Robux map Fisch map Anime Adventure ที่เพิ่งมาใหม่นะครับผม Blox Fruits Toilet Tower Defense หรือต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยดูเพิ่มเติมได้อีกนะครับคือแบบมีเยอะมากนะครับบริการของเรานะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะสมมติในการซื้อรหัสไก่ก็แล้วกันนะครับอุ้ยรหัสแมวนี่ตอนนี้ร้านเราเปลี่ยนเป็นชื่อรหัสแมวแล้วนะครับซึ่งก่อนที่เราจะซื้อนั้นนะครับทุกคนแน่นอนเรามาดูราคาก่อนครับอย่างเช่นผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมจะซื้อรหัส Blox Fruits นั่นเองนะครับผมคือเดี๋ยวผมสาธิตรหัสถูกๆแล้วกันนะฮะนั่นก็คือรหัสนี่เลยแล้วกันนะครับผมไก่หกหมัดนะครับในราคาสี่สิบเก้าบาทนะครับซึ่งเราก็รู้แล้วว่าเนี่ยคือราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็อีกสินค้านึงที่ผมจะซื้อนะครับผมก็จะซื้อเป็นบริการรับฟาร์มก็แล้วกันนะครับซึ่งฟาร์มเนี่ยก็มีหลาย map เลยนะฮะผมจะ test เป็นซื้อเบ็ดออโรราก็แล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับนั่นก็คือสองสินค้าผมต้องเติมทั้งหมด แปดสิบแปด บาทนั่นเองนะครับทุกคนอ่าทีนี้นะครับวิธีการเติมเงินนะครับทุกคนเราก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับเติมเงินเพื่อซื้อสินค้าหรือว่าจะกดข้างบนนี้ก็ได้นะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้เราก็กดเข้าไปเลยนะครับทุกคนนี่วิธีการเติมเงินนะครับก็จะมีสองช่องทางนะครับผมนั่นก็คือวิธีการใช้ซองอั่งเปาของ TrueMoney Wallet นะครับวิธีแรกนะครับแล้วก็วิธีที่สองนั่นก็คือสลิปธนาคารนั่นเองนะครับซึ่งที่ผมจะ ทำให้ดูวันนี้ก็คือวิธีการใช้ซอง TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการสร้างซองเนี่ยทุกคนสามารถไป search ใน YouTube ได้เลยนะครับว่าสร้างซอง Wallet ยังไงนะครับคือมีเกลื่อนเลยนะครับผมจะไม่สอนตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวมันยาวนะครับซึ่งผมได้ซองมาแล้วนะครับทุกคนอ่าผมเอาลิงก์ซองมาวางนะครับพอเอาลิงก์ซองมาวางเสร็จก็กดเติมเงินกันเลยนะครับผมนี่มันก็จะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จนะครับเราเพิ่มเงินให้ท่านในไม่ช้านะครับผมนี่แล้วมันก็เพิ่มเลยแหละทุกคนนี่ครับแปดสิบแปดบาทนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของสลิปเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเลขบัญชีให้นะครับทุกคนนั่นก็คือเลขบัญชีนี้แล้วก็ชื่อบัญชีนี้เลยนะครับทุกคนพอทุกคนโอนมาแล้วเนี่ยโอนจากธนาคารมาแล้วทุกคนก็จะได้สลิปนะครับผมทุกคนก็เอาสลิปจากธนาคารนั้นนะครับมากรอกตรงนี้เลยนะครับมาใส่ตรงนี้อ่ะคลิกสมมติคลิกไปใช่ป่ะแล้วก็เลือกไฟล์สลิปมาเลยนะครับพอกรอกเสร็จเรียบร้อยใส่ไฟล์เสร็จเรียบร้อยเงินก็จะเข้าแบบนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เอาสลิปมาให้ดูนะครับแต่ว่าวิธีการก็ประมาณนี้นะฮะและพอเราได้เงินมาแล้วจากการเติมนะครับผมเราก็มาซื้อของที่เราเลือกไว้เลยนะครับซึ่งผมบอกไว้ใช่ไหมผมจะซื้อ Blox Fruits นะครับผมผมก็มาที่เมนูของขายไก่ตันแมวตัน Blox Fruits นั่นเองนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมมีเงินแล้วผมก็ซื้อตรงนี้เลยสี่สิบเก้าบาทจัดไป bro สี่สิบเก้าบาทกริ๊งเรียบร้อยนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเข้ามาที่ประวัติการซื้อสินค้านะครับทุกคนอาจจะงงว่าเอ้าพี่ผมซื้อแล้วยังไงต่อครับนี่เลยแค่นี้เองครับคลิกข้อมูลการสั่งซื้อขึ้นมาครับเราก็จะได้รหัสตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือ ไอ ดี นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น password นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็คัดลอกข้อมูลเนี่ยไปเข้าเกมได้เลยนะครับประมาณนี้ในการซื้อรหัสต่างๆนะครับทุกคนและจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คืออย่างเช่นการซื้อแบบเข้าเทรดนะครับให้แอดมินเข้าเทรดหรือว่าการซื้อแบบจ้างฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าผมจะทำการจ้างฟาร์มให้ดูนะครับนี่อย่างบริการรับฟาร์มแบบฟิตเนี่ยผมอยากได้เบ็ดออโรราอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับอ่านข้อมูลด้วยนะครับผมนี่ครับข้อมูลตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้นะก็จะบอกว่าบริการรับหาเบ็ดออโรรานะครับแอดมินจะออกวัตถุดิบทุกอย่างให้เองอะไรประมาณนี้ครับก็อ่านให้ครบถ้วนนะครับทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเราก็กรอกตรงนี้เลยนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นรหัสเกมจริงๆของผมนะครับอันนี้เน้นย้ำนะครับทุกคนต้องกรอก ไอ ดี ให้แอดมินเนี่ยเข้ารหัสลูกค้าได้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น ไอ ดี ที่ถูกต้องของลูกค้าอันนี้ก็ต้องเป็น password ที่ถูกต้องของลูกค้านั่นเองนะครับพอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ติ๊กตามที่เขาให้ติ๊กนะครับผมอ่าตรวจสอบ ไอ ดี pass ถูกต้องทำอีเมลแดงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าลิงก์ Facebook อะไรมีก็แปะไปนะครับพอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการกดสั่งซื้อเลยนะครับทุกคนอ่านี่ครับกดสั่งซื้อในการฟาร์มเบ็ดนะฮะสินค้าประเภทนี้นะครับทุกคนมันจะขึ้นเป็นสถานะนะครับอันนี้ก็คือสถานะที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับจะเป็นสีนี้นะทุกคนหรืออย่างเช่นเราแบบสั่งซื้อของในแบบต่างๆที่แอดมินเนี่ยต้องเข้าไปเทรดให้ลูกค้านะครับมันก็จะขึ้นสถานะแบบนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยก็มาเช็คได้ที่รายการสั่งซื้อนะครับถามว่า มันมาหน้านี้ยังไงนะครับ มาให้ดูอีกรอบนึงก็คือตรงมุมนี้เลยนะครับ คลิกที่ตรงนี้ชื่อของเรานะครับ แล้วก็มาที่ประวัติการซื้อสินค้านะครับผมอ่าแล้วก็คลิกมาปุ๊บมันก็จะสั่งมันก็จะส่งมานี่แหละ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นรายการสั่งซื้อนั่นเองนะครับทุกคน และระหว่างนี้นะครับถ้ามันขึ้นสถานะนี้อยู่เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้า ไอ ดี หรือว่าอย่าเพิ่งทำอะไรกับ ไอ ดี นะครับปล่อยไว้นะครับรอคิวนะทุกคน แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมสังเกตสถานะตรงนี้ให้ดีๆนะครับคือบางทีเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็นคืนเงินนะครับทุกคนคืนเงินเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงๆนะทุกคน แต่ว่าถ้าเขาคืนเงินเนี่ยมันจะมีหมายเหตุมาบอกว่าลูกค้าติดอะไรนะครับอาจจะเป็นติดรหัสผิด หรือว่าติดยืนยันมือถือหรืออะไรต่างๆนะครับแอดมินเขาก็จะแจ้งมาในช่องนี้นะครับทุกคน หรือว่าถ้าแอดมินฟาร์มเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับทุกคนนี่ฮะนี่คือหน้าตาของเวลาที่แอดมินเขาฟาร์มเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้น complete แบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนอ่าฮะเช็คง่ายๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมในการสอนซื้อสินค้าจากแมป Bew PaKorn นะครับซื้อครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อยทุกคนคือเดี๋ยวซื้อครั้งต่อไปเนี่ยก็จะชิลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็น Robux หรือว่า map ปลา map อะไรต่างๆนะครับเลื่อนดูได้เลยนะครับอยากได้สินค้าประเภทไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนกัน หรือถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับผมก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยครับคลิกที่ติดต่อแอดมินนะครับผมแล้วก็กดเลยนี่ก็จะส่งมาที่แฟนเพจ Bew PaKorn นะครับผมก็มีอะไรก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับผมแอดมินรอตอบอยู่นะครับแต่จริงๆก็พี่อยากให้เน้นแบบทำเสร็จตั้งแต่ขั้นต้นนะนะเออเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับทุกคนจะได้เสร็จง่ายๆไปแล้วน้องชาย